ถกเรื่องใหญ่ในวันนี้ครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องของ Apple อีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุด Apple ครับมีการเตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์แทนการจัดงานใหญ่นะครับ โดยมีหัวใจสำคัญก็คือการเปิดตัวชิป เอ็ม ไฟว์ เอ็ม ห้า นะ ที่คุณได้ยินกันเนี่ยนะฮะ
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่ามันจะถูกนำมาใช้ใน iPad Pro MacBook Pro ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
Vision Pro รุ่นอัปเกรดนะครับ นะ เป็นต้น ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดสเปคตามปกตินะครับ แต่เป็นการวางรากฐานทางยุทธศาสตร์สำหรับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และการประมวลผลเชิงพื้นที่นะครับ เรียกว่าถ้าเปรียบเสมือนค่ายบางระจันนี่คือการวางบุญเลิศเอาไว้
เฮ้ย
อืมอืม
ไม่ไม่เป็นบูลลี่แล้วครับพี่
เออเหรอ อ่า เปรียบแบบนั้นหลวง หลวง หลวงพ่อธรรมโชติอ่ะ
โอ้โห เออ ไม่ผมว่ามันจะดูยิ่งใหญ่ไปหน่อยนะเออ
อ่า อ่า ในจานหนวดเขี้ยวก็ได้อ่ะวางปัก
อ่ะอ่ะ ก็
เออ
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยฮะ
นะ เอา เอาสักคนหนึ่งแล้วกันในค่าย
ครับผม
นะ เอ้า วางพี่แอดคาราบาวก็ได้อ่ะ วางนี่
อ่าอ่าอ่าครับผมเออเออนั่นแหละตามนั้นเลยตามนั้นเลย
เออ นะอะไรอย่างนั้น
ฮะ
นะครับผม ซึ่งมีข้อมูลหลุดครับถึงผลการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ว่าชิป เอ็ม ไฟว์ เอ็ม ห้า เนี่ยมีประสิทธิภาพ ซี พี ยู แบบหลายเกณฑ์นะครับ ก็คือ Multi Core เร็วขึ้นประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพ จี พี ยู พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เมื่อเทียบกับชิป เอ็ม สี่ เนาะ เอ็ม โฟร์ นะครับ
อ่า
ซึ่งการเพิ่มพลัง ซี พี ยู อย่างมหาศาลนี้นะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการประมวลผล เอ ไอ บนอุปกรณ์นะครับ และการ
อืม
render กราฟิกสำหรับ Vision โอ เอส นั่นเองนะ ก็เรียกถือว่าประสิทธิภาพดีขึ้นมากเลยทีเดียวแหละ
อ่า
เนาะ
อ่ะซึ่ง
อืม
ชิป เอ็ม ห้า นะครับ ข้อมูลเขาหลุดมานะเออ
ฮะ
เขาหลุดมายังไม่เป็นทางการนะฮะเขาบอกว่า เอ็ม ห้า เนี่ยจะผลิตบนโหนดกระบวนการนะครับ ผลิตชิปเนี่ย
อืม
ขนาด สาม นาโนเมตร generation ที่สามนะครับ ที่จ้าง
ฮะ
ที เอส เอ็ม ซี มาทำเออ นะไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์อ่ะเออ
อืม
นะฮะแล้วก็มีรายงานว่าอาจใช้เทคโนโลยี System on Integrated Chip อ่า
อืม
ซึ่งเป็นการวางชิปซ้อนกันในแนวตั้ง หรือที่เรียกว่า ทรี ดี Stacking อ่า
อือหือ
คือปกติเวลาวางชิปอ่ะเขาก็จะวางเรียงเรียงไปแผงเดียวกันใช่ไหมอ่า
ฮะ
นะฮะแต่ทีเนี้ยเขาเขาใช้วิธีชิปซ้อนชิปวางซ้อนกันเลยปึ๊บปับปับปับ เรียงเป็นขนมชั้นเลยอ่า
อืม ฮะ
นะครับ เพื่อจัดการความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพฮะเออ นะ
อืม
ซึ่งอย่างที่คุณวินบอกฮะ จะลงอยู่หลักๆสามตัว
ฮะ
iPad Pro MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว รุ่นใหม่ และ Vision Pro รุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่ อ่า นะครับ
อืม
ซึ่ง iPad Pro จะเป็นผลิตภัณฑ์แรกนะครับ อ่า ซึ่ง
ฮะ
ทำให้ Apple ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่า Apple น่าจะมองอุปกรณ์นี้เป็นคอมพิวเตอร์ระดับโปรอย่างแท้จริง แม้จะอยู่ในร่างแท็บเล็ตก็เถอะ
อืม
อ่า นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ iPad Pro รุ่นใหม่นี้จะมีแรมที่เพิ่มขึ้นนะฮะ จาก จากเดิมเนี่ยขั้นต่ำเป็นแปดกิกกลายเป็นสิบสองกิกฮะ
ฮะ
เออ ซึ่งจะเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานระบบ multitasking ใน iPadOS ยี่สิบหก อ่า อ่ะ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกคาดว่าน่าจะเหมือนกับรุ่น
อืม
เอ็ม โฟร์ เดิม อ่า รุ่นกับ เอ็ม สี่ เดิม แต่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือการนำข้อความ
อืม
iPad Pro ออกจากด้านหลังตัวเครื่อง อ่า
ฮะ
ส่วน ส่วนก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีข่าวลือว่า iPad Pro จะมาพร้อมกล้องหน้าคู่ก็คือสองตัว
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับ ว่าจะมีจริงหรือเปล่า อ่า
อ่า
นะ แต่ที่ดูว่าน่าจะมาแน่ๆนะฮะ
ฮะ
ก็คือ
อืม
MacBook Pro
อืม
นะครับ ซึ่งเรารู้แล้วว่ามาแน่นะครับ โดยคนที่นำมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนก็คือคุณเกรกจอสเวียกนะฮะ รองประธานฝ่ายอาวุโสด้านการตลาดของ Apple นี่
อืม
เขาโพสต์สิ่งนี้ขึ้นมาลงบน X ครับ
อืม
นี่ฮะ
อ๋อ
ครับ นี่
อันแน
เป็นตัว V
่
เป็นตัว V นะครับ ก็คือ MacBook Pro ที่กลางเป็นตัว V แบบนี้ ซึ่งอาจจะสื่อถึงเลขห้าบนชื่อชิป
อืม
เอ็ม ห้า อยู่
อืม
เออ อาจจะสื่อถึงตรงนั้นอยู่นะครับ
ฮะ
อืม ซึ่งข้อมูลที่หลุดออกมานะครับสำหรับ MacBook Pro นะครับ ซึ่งอันนี้มีแน่ เดี๋ยวมาแน่ๆ แต่รายละเอียดด้านในนั้นเป็นยังไงรอดูนะฮะอ่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็น MacBook Pro ขนาด สิบสี่ นิ้วนะฮะ
ฮะ
ใช้ชิป เอ็ม ห้า นะครับ
อืม
ไปชิป เอ็ม ห้า ธรรมดาก่อนนะ ส่วน เอ็ม ห้า ที่เป็นรุ่นพี่นะฮะ อย่าง เอ็ม ห้า Pro และ เอ็ม ห้า Max เนี่ย คาดว่าจะตามมาในช่วงต้นปีหน้า ปีสองหก อ่า
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่ง อ่ะ ก็รอดูกันว่าจะแรงขนาดไหน ต้องดูก่อนว่า เอ็ม ห้า มันจะทรงพลังมาก มากไหม
อืม
ถ้ายังมากจนรู้สึกว่ายังเกิด wow factor ไม่มากพอ เดี๋ยวดูต่อไปว่า
ฮะ
ห้า Pro กับ ห้า Max เนี่ยมันจะเป็นยังไง เออ
อืมอืม
นะครับ ส่วน Vision Pro เนี่ยนะครับ แม้จะเลิกผลิตไปแล้ว
ฮะ
แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะทำต่อนะฮะ
อืมก็ยังไม่ยังไม่ล้มละเลิก
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก แค่ถอยไปตั้งหลักก่อน
เออ
อ่า เพราะตอนแรกก็มีข่าวว่า เอ๊ะ จะทำรุ่น Vision ราคาประหยัด แต่ก็สุดท้ายไม่ออกมา มันจะติดอะไรบางอย่างอยู่ อ่า นะครับแต่พอ
อืม
Vision Pro ตัวใหม่มาเนี่ย ก็จะมีใช้ชิป เอ็ม ห้า และคราวนี้ อืม
ฮะ
และอาจมาพร้อมสายรัดหัว Duo Knitband ใหม่นะครับ ที่บางคนอาจจะมองว่าใส่แล้วปวดหัว
อืม อืม
ใส่ใส่แล้วปวดหัวเจ็บหัวอะไรอย่างนี้นะคะ และเพิ่มตัวเลือกสีนะครับ Space Black อ่า
อือหือ
นะฮะและที่สำคัญนะครับ ก็อย่างอย่างที่บอกฮะ ก็คือเขาก็เลิกทำ Vision Pro รุ่นต่อรุ่นสองแล้วก็ Vision ราคาประหยัด อ่า เพื่อไปทำแว่นอัจฉริยะ ที่เป็นรูปร่างแว่นเลย แว่นปกติเลยนี่แหละ อ่า
อือหือ
นะครับ ซึ่งก็เออ น่าสนใจว่า เอ๊ะ Vision Pro จะเปลี่ยนร่างเป็นแว่นธรรมดาเลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีทำไปทำอย่างอื่น เออก็ได้นะครับ
อืม ฮะ
นะ และถ้า เอ็ม ห้า ปังจริงเนี่ย ก็จะเดี๋ยวไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่น เช่น Mac Air Mac Mini เอ้
อืม
Mac ทั้งหลายอ่ะ Mac Studio Mac Pro อะไรพวกเนี้ย
อืม
เดี๋ยวต่อๆไปนะครับ
อ่า ฮะ
แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นที่อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ เช่น AirTag สอง
อื
Apple ที วีใหม่
ม
แล้วก็ HomePod mini ด้วยเออ
อืม เออนะก็ยังพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัววงจรผลิตภัณฑ์ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยก็ถ้าให้เปรียบจริงๆนะฮะมันก็จะเปรียบเหมือนอ่า
อืม
generation เปลี่ยนผ่านเนาะนะครับที่มุ่งเน้นการเสริมความแข็งแกร่งของตัวซิลิคอนภายในนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการยกเครื่องดีไซน์และฟีเจอร์ครั้งใหญ่
อ่า อืม
นะครับในยุคของ เอ็ม หก ต่อไปชิป เอ็ม หก เนาะ
อ่า
ซึ่งเขาก็มีการคาดกันนะครับว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่อย่างหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะใน MacBook นะครับ โอ แอล อี ดี เนาะซึ่งการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ขับเคลื่อนด้วยชิป เอ็ม ห้า ในครั้งนี้นะครับแม้จะเกิดขึ้นอย่างแบบว่าก็
อืม
ไม่ได้หวือหวามากมายนะครับแต่ก็นับว่าเป็นการวางรากฐานสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเป็นอนาคตสำคัญของ Apple อย่างก้าวกระโดดของประสิทธิภาพ
อ่า
จี พี ยู เนาะการยกระดับสถานะของ iPad Pro การปรับทิศทางครั้งใหญ่ในตลาดนะครับเรียกว่า
อืม
Spatial Computing นะครับซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านะครับเพื่อสร้างฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังพอที่จะรองรับ Apple Intelligence แล้วก็วิสัยทัศน์ในอนาคตของบริษัทอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง
เออ
นะครับนะก็เรียกว่าเป็นการวางหมากไว้นั่นเองเนาะ
เอ๊ะ อ่า ใช่ใช่แล้วนะครับ
วาง
แต่ เอ๊ะ
อืม
แต่พี่ mention ถึง Apple Intelligence ใช่ปะ
อืม
อ่า ผม ผมเห็นข่าวว่า เหมือนทาง
ฮะ
Apple จะซื้อกิจการเกี่ยวกับ เอ ไอ สักอย่างหนึ่ง
เอาอีกแล้วซื้ออะไรมาอีกอะ
เออ นะครับ ซื้อกิจการ เอ ไอ เหมือนว่าจะเสริม น่าจะพัฒนาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Apple Intelligence ของตัวเองที่ตอนนี้ง่อยอยู่นะฮะ ถ้าว่ากันตรงๆ
อืม
เออ เพราะหลายคนคงรู้กันเนี่ยว่าตอนนี้เขาตะ เออ Apple เนี่ยเขาตามหลัง เอ ไอ เจ้าอื่นเยอะมาก ChatGPT มันก็ไปไกล
ครับ
คู่แข่งตัวสำคัญอย่าง Google ก็ไปไกลเร็วเหมือนกัน
อืม
เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับกับการที่ Apple เนี่ยทำเองทำให้ตอนนี้ต้องพึ่ง ChatGPT ไปหลักไปก่อน ส่วน Siri ก็ยังคงเป็น
ฮะ
Siri ต่อไป อืม
แม่ซิริก็ยังเป็นแม่ซิริอะเนาะเราว่ากันอย่างนั้น
นะฮะ สสวัสดีค่ะ
นะ
คุณทำอะไรอยู่นะคะติ๊งติ๊งติ๊ง
เออ
เออ นะ อะไรแบบนั้นนะคะ อ่ะซึ่งเขาบอกเขาบอกว่า นะครับเขาอ้างข้อ เป็นข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี นะฮะเขาบอกว่าการเจรจาที่ได้มาว่า Apple อยู่ใน การหารือ
นะครับอืมนะ
อ่ะ
มาร่วมโปรโมทงานกันอ้าวเน็ตไม่มาเน็ตเน็ตหายเหรอ
เน็ตหายฮะเน็ตหาย
ฮัลโหลฮัลโหลเน็ตฉันหายอืม
เน็ตหายผมยังพูดไม่จบเลย
เน็ตฉันหายเหลือแต่ไฟแช็กอืม
เออ
อ่าเน็ตหาย เอาอย่าพูดไม่จบเหรออ้าวอีกทีสิอืม
นี่ ยังพูดไม่จบคือคืออย่างนี้
อืม
ซี เอ็น บี ซี เป็นข้อมูลจาก ซี เอ็น บี ซี นะเขาบอกว่า
ฮะ
Apple กำลังอยู่ในการหารือขั้นสุดท้ายเพื่อซื้อกิจการพร้อม เอ ไอ นะครับเป็นบริษัทที่ เป็นสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์อ่า ชื่อว่าพร้อม เอไอ
อืม
นะอ่า
ฮะพร้อมเอ
นะครับ
ไอ
เออที่เน้นการพัฒนา
อ๋อพร้อม เอ ไอ เหรออืมอ่าอ่าอ่า
อืม ที่เน้นการพัฒนาเกี่ยวกับ computer vision มีพนักงาน สิบเอ็ดคน
ฮะ
นะครับซึ่งบอเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี
อืม
สองสาม นะครับโดยคนที่ชื่อว่าคุณเตเต้เสี่ยวนะฮะอ่า
อืม
นักวิจัย เอ ไอ ที่จบป.เอกจาก อ่า ยู ซี Berkeley อ่า
ฮะ
แล้วก็ Trevor Deville นะครับผู้ก่อตั้งหน่วยงานวิจัย เอ ไอ ใน U ยู ซี Berkeley นะฮะ ผลิตภัณฑ์หลักนะครับเขามีแอปที่ชื่อว่า Seymour ที่ทำงานโดยเชื่อมต่อข้อมูลกับกล้องวงจรปิดในบ้าน ซึ่งก็จับความเคลื่อนไหวแล้วก็แจ้งเตือนแบบมีรายละเอียดข้อมูลหากเจอเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ
อืม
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 นะครับ ซึ่งนะครับ ซี เอ็น บี ซี เขารายงานว่าแม้เสี่ยวเนี่ยก็คือ ซี อี โอ เนี่ยนะครับแจ้งพนักงานว่าแมคโทรยีของแอปซีมัวของเขาเนี่ยจะทำงานได้ดีแต่ทางธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จฮะ
ฮะ อืม
ซึ่งแอปก็จะปิดบริการและทำลายข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดต่อไปและคิดว่าถ้า Apple ซื้อสำเร็จเนี่ย เขาจะขนพนักงานตัวเองไปทำ HomeKit ที่เป็นเทคโนโลยีอุปกรณ์บ้านของ Apple ต่อไป อืมๆ นะครับแต่ว่า แต่ผมเชื่อว่า ไม่ได้จบแค่อุปกรณ์ในบ้านหรอก เพราะว่าถ้าคนในโบ ผมว่าคนในบอเนี่ยน่าจะมีอะไรอย่างอื่นอีกเพราะว่าเป็นสตาร์ทอัพ เอ ไอ ถูกไหม
ฮะอืม
เออเพราะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ย Apple Intelligence น่าจะหาคนมาได้เพิ่มแต่ว่ามามาช่วยพัฒนา Apple Intelligence ให้มันดีขึ้นเพราะว่าตอนเนี้ยฮาร์ดแวร์ในช่วงเนี้ยตั้งแต่ iPhone สิบเจ็ด ขึ้นไปนะเหมือนจะเตรียมมาพร้อมรองรับ
อืม
Apple Intelligence ที่มันใหม่ขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะ
อืมฮะอืม
เออ เหมือนเหมือนแค่อุปกรณ์พร้อม แต่ซอฟต์แวร์ไม่พร้อมเฉยๆ เออ ในตอนเนี้ย
อืม
มันก็เลยยังเหมือนขาดตอนอยู่ เออ
ครับ
ขอตอบคอมเมนต์ทาง YouTube หน่อยนะครับ มีคนคอมเมนต์มานะครับ คุณ
ครับผม
คุณไก่เล็กถามว่าแอป MacBook จะเปิดตัววันนี้ไหมคะ
อ่า
เป็นไปได้
MacBook
เออทุกคนฮะ หลังจากเราทำ Tech Tonight จบไม่นานนะครับ ตอนแรกผมเอะใจว่า เอ๊ะทำไมมีคนถามว่า เอ๊ะ เอ๊ะ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วจะมาตอนไหน มาวันนี้หรือเปล่า ไม่ได้คิดไงว่าจะมาวันนี้ แต่หลังจากรายการเราจบไม่นานนะครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆเองมั้งสองทุ่มนิดๆอ่ะ คุณดูเว็บหน้าเว็บ Apple เนี่ยมันมาแล้ว เนี่ยมาหมดเลยเนี่ย เริ่มต้นห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะ แต่ว่าขายเมื่อไหร่เขายังไม่บอกนะฮะ ชิป เอ็ม ห้า นี่ เอ็ม ห้า ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอ้ คุณพระมีถึงสี่สี่เทราไบต์ โอ้ย ความจุสี่เทราไบต์บวกสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าเลยเหรอ โอ้ว้าว อ่าอ่าอ่าผมว่า ถ้า ถ้า MacBook Pro มาอย่างเงี้ย ผมรอดูตัวอื่นเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อุ้ยแต่ เอ็ม ห้า มาเลยเว้ย ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย เรายังจ่าย เรายังจ่ายไม่ได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นตัวนี้สิบสี่ ถ้าเป็นตัวนี้บวกสี่หมื่นสองเลยเหรอ เนี่ยมันยังใส่ลงในถุงไม่ได้ตอนนี้นะ ยังไม่ขายนะ แค่เปิดให้ดูก่อน เออ